พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งเอาครับ หมูนี่ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มา พี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้แนวตักไปเลยออกมาน้ำครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับโดยผมนายเพชรอ้วนครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมา ยกยอยกสะดุ้งครับ มาจอบปลาลงครับพี่น้องครับไปครับไปลุ้นไปเชียร์ ไปชมกันเลยครับพี่น้องเยี่ยมครับไปครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ มื้อนี้บ่มีแดดเลยครับพี่น้องแต่ว่าครึ้มฝนมา ป่าเด้อป่าเด้อ ยกขึ้นครับบาทแรกครับพี่น้องโอ้ยตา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 ย ยกบ่ขึ้นแล้วครับบัดนี้ โอ้ย โอ้ ป่าลงครับมันป่าลงครับพี่น้อง มามามา โอ้ ในการครับในการ ปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งครับปลาเข็ง ปลาเข็งลงครับมื้อนี้ครับ ผู้ใดบ่มาเสียใจครับพี่น้อง มาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ปลาต้องลงแล้วครับมื้อนี้เพราะน้ำบกแห้งแล้วครับพี่น้องน้ำบกลงแห้งแล้ว มาพี่น้องมาลุ้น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  ลุ้นกันครับ ดึงดังดึงดังแม่เอาเอา เอาปลาโลเร็วตัวนึงครับพี่น้อง โอ้กระดุ้งเขากระไงพูดครับ อ้าวผลุดเฮียจ้อย ผลุดเฮียจ้อยครับพี่น้องโอ้ย มาครับพี่น้องลุ้นกันครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อืม ปลายังเอา เอาพี่น้องโอ้ย เยอะเลยครับ โอ้ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกันไปเรื่อยๆเยี่ยมเยี่ยมครับมื้อนี้ อ่าปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็ง อ้าวปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งครับปลาเข็ง เข็งสองตัวครับพี่น้องปลาเข็งลงครับปลาเข็ง นี่ครับพี่น้องปลาเข็งนะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง มา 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 พี่น้อง มา มา พี่น้องเพิ่งเอาครับพี่น้องโอ้แนวตักไปเลยออกมาน้ำครับ โอ้ยปลาเข็งครับปลาเข็ง โอ้แนวตักไปเลยออกมาน้ำครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง เอาเอามียังครับมียังครับ เอาพี่น้องโอ้มันรอดเบิดพี่น้องมันรอด โอ้ โอ้ปลาน้อย มันคือรอดวะ ขันรอดอังซี่นี่กระดุ้งน้อยลงครับพี่น้อง เอ้าหันไปอีกแล้วขาดหมดแล้ว รอดเบิดรอดเบิดอันนี้ รอดเบิดพี่น้อง มา มาลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ เอ้าพี่น้อง เอาจังไดพี่น้อง โอ้ยมัน มันเป็นหมูครับพี่น้องครับ ปลาเข็งครับปลาเข็งนี่ตะรุ่นนี้ครับปลาเข็งครับ เอาปล่อยสระครับพี่น้องไปปล่อยลงสระต่อ มามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ หมูนั่นบ่ลงมาเว้ยเออ นี่จังไดติดแต่อยู่พูดบ้านนี่ เอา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 พี่น้องเอ้ยพูดเอา พี่น้อง เอา เอาพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้อง พี่น้องครับบาทละพกครับพี่น้องบาทละพก บาทละพก ลงมาลูกลงมาลงมา หึหึหมดแล้วพี่น้องยกครับลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง ลุ้นครับพี่น้องโอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องพี่น้อง เอา นะครับเรา โอ้ย พี่น้องเอ้ย บาละพกเลยครับบาละพกพี่น้อง ปลาเข็งปลาอันนี้ไรย่างปลาครับ มาน้ำกันครับพี่น้องครับ มาน้ำกันครับพี่น้อง บ่ได้เอาแนวตักมาน้ำแบบนี้มันกับมันครับพี่น้องมันมัน หมดแล้วพ่อ หมดแล้วครับพี่น้องมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นกันครับเอาพี่น้องเอาพี่น้องไป พี่น้องคุณนะบ่ได้เอาแนวตักมานำครับ บ่ได้เอาแนวตักมานำครับพี่น้อง ปากกาครับปากกาปลาเข็งปลา อัน อันนั้นครับพี่น้อง โอ้ยปากกาครับ มันมันครับพี่น้อง ได้ลุ้นยังสินะแม่ครับ มาคู่มือไม่ได้ลุ้นครับมือนี้ได้ลุ้นครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้นกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ถึงบ่ ถึงบ่ครับพี่น้องถึงอยู่ครับ เอาเฮ้ยพี่น้องนะ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา โอ้กระดุมกระ ขาดขนาดเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดครับมื้อนี้สุดยอดครับพี่น้อง น่าจะถึงแล้วครับน่าชิฮอดแล้วครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องโอ้โห สามตัวครับพี่น้องครับ ลงมาลงมา สามตัวครับบาทนี้ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ หลังจากแล้วครับเขาแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น มาแล้วครับเข้ามาแล้วครับไปกันได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ เอาเลยพี่น้อง เอ้ย เอ้ยครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่งกันมาครับพี่น้องเป็นหมู่แล้วครับ เป็นหมู่พี่น้องเป็นหมู่ เป็นหมูหมูครับพี่น้อง เป็นหมูหมูครับ เป็นหมูหมูแล้วครับมาลุ้น มาลุ้นกันครับพี่น้องหมูนี่เป็นตั้งไหนครับอ้าวพี่น้องอ้าวพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเอาครับ หมูนี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้องหมูนี่ครับ อ้าว มาเป็นหมูหมูแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยหมูนี่ โอ้ยพี่น้องเลย ไม่ได้เอาถ้วยมานำครับพี่น้อง เปิดถ้วยมาตักครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ จอบหมูต่อไปครับพี่น้องครับ มา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ฮอดแล้ววะอู้ฮอดแล้วพี่น้องมาครับพี่น้องมาลุ้นครับมาลุ้นครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาเก่งทุกปลานี่ โอ้ยเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเฮงเลยเนาะอยากเอาเมื่อปล่อยนะครับ เอาเมื่อปล่อยได้ครับพี่น้องเอ้ย ก็อยากมันตายดิ เอ้า โอ้ยกระดุงกระขาดพี่น้องเอ้ยไปจ้อยไปเคียงไงตัวนั้น สุดยอดครับมื้อนี้ น่าจะฮอดแล้วครับพี่น้องลุ้นกันครับลุ้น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 ฮอดแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ ฮอดแล้วครับฮอดแล้วนะครับพี่น้อง สุดยอดครับวันนี้ สุดยอดครับวันนี้ครับพี่น้อง สุดยอดครับวันนี้ อย่าเพิ่งตายนะลูกนะ จะไปปล่อยสระนะครับ สุดยอดครับวันนี้ครับพี่น้อง <laughs> บลุ้นกันครับบลุ้นกันครับพี่น้อง มันยินมีจังซี่มันฮอดแล้วนี่ ถึงบ่ครับ อืออือ อ่า ปากกาไงครับพี่น้อง ปากกาใหญ่ครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้ว พี่น้องครับ โอ้ยครับบุ้งไง โอ้ย แตกสวดแล้วครับพี่น้องครับ แตกสวดเลยครับพี่น้อง อ้าย การครับพี่น้องรายการ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ จนกว่าจะค่ำครับพี่น้องลุ้นกันครับลุ้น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  ลุ้นกันครับพี่น้อง พี่น้องมึงเปล่าโอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลงมาลงมาลงมา โอ้ยันแต่มันตายนี่แหละครับพี่น้อง อยากเอาไปปล่อยครับ ตายนะลูกนะ อย่าตายนะลูกนะ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยสระครับพี่น้อง ลุ้นนะครับ เป็นยังไงครับบาทนี้ อืมอืมนั่นดูครับปลายังครับเอ้า เอาปลาใหญ่ถือครับพี่น้องครับ ปลาใหญ่ถือครับพี่น้อง ผมจะที่ไปเอาอันนั้นแล้วครับ ปลาใหญ่เริ่มลงแล้ว ปลาใหญ่เริ่มลงแล้วครับพี่น้อง กระทุ่ม เอ้ยคุณเดียวนะ
โอ้โห
<laughs> โอ้ยยังถึกถึกบ่นะปะเดมันหันไม่มันถือกัก
เออ ว่ายมันกำลังสิเข้ามันกำลังสิลงมาเห็นไหม แต่มาขับจักด้วยนี่เจ้าหอย
<laughs> มาลุ้นพี่น้องมาลุ้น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  ลุ้นมาลุ้น โอ้ยมันสีขาวแล้วอ่ะ ลุ้นมาลุ้น กำลังสีขาวเป็นยกควันจ้อย เร็วพี่น้องมาลุ้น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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอ้ย
เอ้ยนาง
โอ้ยตะเวนผู้หญิงคนนี้ จะไปเบิ่งกันวิดีโอเอาเด้อตะเวนเย็น
มึงบ่มายืนเบิ่งหมองอีม่นนี่ รอมันนี่
มาเถอะแม่
พอได้เมียหมกให้ลูกหมกปันลูกกิน
เอ้าบ่ถือกระต้าละบัดนี้
จอบบ้อนเราคือแหนี่ โอ้โอ้โอ้
ไปยุ่มๆมาอีก บาดนี่สงสัยจะรุนแรงขนาด มาแล้วครับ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 
เพชรตัดได้เป็นถ้วย
มาแล้วครับ มีแต่อย่างเดียวเลยครับปลาเข็งกับปลา สลิดน้อยครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับเริ่มลงมาแล้วครับ มาลงมาลงมา มาลุ้นกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นหมู่แล้ว ได้เป็นถ้วยพุ่นแล้วมันได้
มาแล้ว โอ้ตาตาเกาะอันกล้องละ มาลง พอได้วิดีโอแล้วล่ะ พอตึกเมื่อใส่ สะซื้อหรอก
เฮาก็บ่มีผลเหตุ
โอ้ย ไงปวดกระดุ้งก็ได้ ชอบเอา จนนั้นมันก็ออกมายุ่ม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 เอามาลุ้นครับพี่น้องครับมาเป็นมือกล้องครับบัดนี้ นั่นนั่นนั่น โอ้
มันหลอดมัน
ยังหัน ปลากีเดิด อ้าว
ปลาขาวอะปลาขาว
อยู่นี่ถือปลาขาวไว้อยู่นี่เนาะ
เลือกขอยก็ได้กดปีนอะไร
เป็นมืดๆแท้ๆ
มาลุ้นกันครับพี่น้องครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ตัวมาทางไหนเอา
พูดอะ
อือ
มาทางไหนตัว
อีแม่คือบ่ลงมาวะอีแม่ว่า
ข้างครัวเราอะ
ว่าบ่เอาคนคนก็ออกน้ำรถ ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้น
ปลาขาวเริ่มตีน
อ้าถือปลาขาวปลานั่นไว้อยู่นี่
ตัวงาม
มันที่ถือไปเบิดละปลานี่เนาะ โอ้ยผู้จับปลาก็ได้ จะเป็นโมเป็น
ขนาดใส่ถุงมือวะ
เอาไอ้เป็ดบาทสุดท้ายบาทสุดท้ายเมื่อครับพี่น้องคำแล้ว ถือบาทใหญ่ๆแน่ อันดีปากกา <laughs> ครับพี่น้องครับช่องอีสานพาไปเบิ้งครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้องกด subscribe เนาะครับใต้คลิปที่ผมเฮ็ดอยู่นี่นะครับตัวหนังสือสีแดงๆครับพี่น้องครับกดปิ้งเท่านึงก็เป็นการติดตามแล้วครับแล้วก็กดกระดิ่งอีกรอบนึงครับปิ้งปิ้งครับ ครับมื้อนี้ช่องอีสานพาไปเบิ้งครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอโตลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปละครับ